สวัสดีครับ เช้านี้พามาดูธรรมชาติของ ต้นยางนาครับ นี่เป็นป่าเลยครับ ป่ายางนานะครับ ธรรมชาติที่ยัง คงความอุดมสมบูรณ์นะครับ ดูต้นยางนากันครับ วันนี้พามาชมกัน เยอะเลยครับ เต็มไปด้วย ยางนาครับ ต้นกำลังโตเลยครับ ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะครับ กำลังเติบโตนะครับ ขนาดเท่าๆกันนะครับ ลึกยาวเข้าไปใน ป่านะครับ สวยงามครับ โตขึ้นก็คงจะร่มรื่นเย็นสบายดีนะครับ สร้าง ระบบนิเวศให้กับธรรมชาติได้ดีทีเดียวครับ ดูความเย็นสบายนะครับ ลมพัดเย็นสบาย อันนี้คือต้นยางนานะครับ ขนาดของต้นนะครับกำลังโต ครับต้น ตรงนะครับ ลำต้นสวยครับ ในส่วนของยางนา สวยงามเลยครับ ธรรมชาติที่ยังอุดมสมบูรณ์นะครับ <coughs> ไปเราเดินไปดูข้างในกันนะครับ ต้นยางนา เป็นที่พึ่งพานะครับของ สัตว์เล็กน้อยใหญ่นะครับ ธรรมชาติพึ่งพาอาศัยกันนะครับ ระบบนิเวศที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์ พอเข้ามาข้างในนี้เราเย็นสบายครับ ใต้ร่มใบของยางนานะครับ อันนี้คือใบของยางนานะครับ หนา ใบเรียวนะครับ ไม่ใหญ่นะครับ ใบหนาแดด ส่องถึงพื้น ยากครับ เพราะว่าระยะของต้น ห่างกันประมาณ2 เมตรนะครับ งามนะครับสำหรับยางนานะครับ เป็นไม้เศรษฐกิจได้เลยครับ ปลูกแล้วร่มรื่นเย็นสบายนะครับ อันนี้คือยางนาครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ